ให้ไม่มีกระเป๋าไปโรงเรียน
เนอะ เออ เฮ้ย
จักไปยังลายไหนไหนไหนคู่ละบาท
มาเลย นี่มันชอบมามากเลยมาทำมาจนมาเนี่ย
ไหนคู่ละบาท อะไรคู่ละกี่บาท
เนี่ยผมชอบมากหมาสองตัวเนี่ย
ว่างๆดูกับไอ้กางเกงอันนี้ไอ้
เก่ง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 
รองเท้าน่ะ
เอาหนังเกมแบ่งก่อน
รองเท้าไอ้สีขาว
เก่ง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 
ไม่
กีฬานะให้เขาเนี่ย
ไม่ยี่เยอะ ฮะ
โมเจีย
เอ็ม
เนี่ยโมเจีย
ลูกนี้อร่อยอยู่ ขนมไปเอา
น้องหุกกระปุกกระปี้เมื่อมานั่ง ใช่ใช่เลย
โอ้โห ฮ่าฮ่าเอ๊ะ
นี่นะบ้านผมนะเอา
เออ
ปาตัวไปเกมไปแล้วกูเกิดอะไรนั้นด้วย
ทะเลาะกับหมาแล้ว
เออ เด็กเด็กแต่เกมเลยแล้วไป
แน่จะปาราโบเลยปาบัว
เออโอ้ย
เออหมาตัวนี้พูดเป็นนะ
ปาราโบได้ยอได้ไหน
เออ
เอาเราพูดกับหมาดิสิพี่บ่าว
เอาไป ไม่ตับมึงตับหน่อย ตับหน่อย
อีปอมาก็โอ้อาบปอมา
ชอบลายมันน้ำน้ำน้ำสั้นดี
ได้ได้ ได้ อีน่ะ
มาผมมากินดิบชิบหายมาผม
เออโอ้ได้
เออ
โอ
ดูหน้าหน้าสั้นหน้าไม่ยาวอ่ะ
้ ได้
ไอ้พวกหน้าโอ้โหมาไม่ไม่พอตัวฮอน อีตัวมามาไปเลย
ดูหมาเพียบเลย
มากี่ตัวมาไปกี่ตัว
สอง
ฮะ
สองตัวก็ลายเสือนี่ไง
ลงแล้วลุย
เดี๋ยว
ไหน
เออ
เออโอเคโอเคเออเออ
เออ
เออดูเรื่องอ่ะ
เอาคุยคุยคุยกับหมาที่พี่บ่าว
ไปไหนไปไหนเออวันนี้ไปอาหารวันนี้อาหารอยู่
โอ้
เออไปหาวันนี้อาหาร <laughs> ตัวผู้เว้ย โอ้ยมาเพียบเลยบ้านผม เอฟ ซี นะไม่ต่ำกว่าร้อยอ่ะ
ดูหมามีแต่หมา
บ้านผมก็ประมาณสักสิบตัวเป็ดตัวเก้าตัวได้
แล้วไม่ได้ทำโรงทานเหรอพี่มหา
ไม่มีเงิน
เออ จะพูดจะให้พูดดังมากเดี๋ยวอายเขา
ไม่มีเงิน
เอาไปเป้าวัดไหน
ว่าจะพาไปยุไปรับ ญาติทางลาวไปเที่ยวลาวเออไปเที่ยวหนองหานอยู่
เที่ยวจะมา
หนองหาน
จะไปหรือเปล่าใครจะไปน้องหานไป
ที่ไหน บ้าไปเที่ยวมั้ง
ไปเลย
ขึ้นรถนี่กำลังจะไป
แต่งตัว
ฮะกำลังจะ
ตัวแต่งตัวไหม
ไปฟังเทศ
ไป
จะไปไหน
ตัว
ไปอันนี้ประ
เอาไอ้นายยืนไอ้นายเงินออกเมื่อวานเนี่ย
เออเอาไม่ได้กดเลย
เออ กดโอ้ยไม่อยากกดตังค์อ่ะ
เดี๋ยวได้กดอยู่
ไม่มีตังค์ให้กดเลย
อืมนี่ดิ
ไม่มีปัญญาเปิด
ก็มาทำออน
โอ้ไม่มีปัญญาเปิด
มาทำออนมาทำให้แม่มาทำเว้ย
อันมาออนเจ้า
เออ
ยอกเจอมีประ
ตอนนี้ เจ๊วางบอกว่า มาทำไม่ให้แล้ว
กูกู
เรียนไปเจ้ามีหลาน
ไป จีระมีปิ้งเยอะ
หลานมีปิ้งกูอดเนี่ยอะไรเงี้ยเรื่องอะไร
เออ
เออ
เดี๋ยวจะหลอกหมอ
เจ้าเมื่อกี้
เริ่มเริ่ม
เวงอะไรโบอะไร
เออ จะละเงียบเงียบบนจะเลื่อนเยอะจะหน่อย อ่ามาบ้างแค่แค่มาไว้จะส่งอายุ
ครับ
เอ้าพี่บ่าว
อ่าเงียบประมาบ้านแบบว่าช่วยแล้วไอ้อยู่แล้วก็ไปอยู่
เอาไปด้วย เอากระติกไอไอเอาลังนี้ไปด้วยเนาะ
เนี่ย
นี่
เดี๋ยว
แกเลี้ยวไปเที่ยวใช่ไหม
ขนมนี่
เออ
เผื่อใครหิวก็จกกิน
เอาลงมานี่
เออ ไม่ต้องเจิงกันโรดอะไรเจียขนมไหน
เอาตัวไหน
อืม
เอาเอาตัวไหนไป
แม่หนูหิวขนมนั่นมันไม่ขอกันนะไหน ขี้เกียจไปขอ เรียมาว่าเจียขนม กูอีเรียดูว่า
ให้ให้มาหน่อยพี่บ่าวสงสาร
อ๋อตะกุยกันนั่นหนูมัดขนาดนี้
เดี๋ยววันนี้เรามีแผนนะทุกท่านนะที่จะพา พี่น้องจากฝั่งลาวไปเที่ยวสวนบัว ตอนนั้นแหละ
โอ้แล้วไม่เที่ยวที่วัดแกเลยมาฟังเทศน์เนาะเลยไปเที่ยวซะเนาะ
สามธรรมาสแล้ววันนี้เลย
โอ้ฝั่งเทศมันเป็นเราเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
โอ้
อ๋อบนไก่
ฟังเทศได้บุญ
เออฟังเทศก็ได้บุญเนาะ
ไปเที่ยวได้สนุก
ใส่
พี่มาหาเข้าวัดเข้าวาบ้าง
ยอด ยอดยอดเงินก็ไปแล้วก็ไปแล้วเนาะ
เห็นไหม
อ่ะทำบุญเนาะ
อืมอืม
ทำบุญอ่ะเรา
อะไรนะนะ
ใส่ซองใส่อะไรแล้วก็แล้ว ไอ้หลงเป็นไร
ลุงอิจฉา
หมานี่ ไหนไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ
ดาดา
หลงดู หลงหลงดูนี่หลงนี่มา
โน่นพ่อรักใครแล้วโน่นไป เออ ตาจอกว่าได
โอ้จะเรียกไปตามบอกที่จะเรียกจักเบื่อมาที่ไหนเออ
เฮียนไว้เกกะจิ้งก้างไว้เอิ้งกะจิ้งก้างที่ไหนโอ้รำจี้อะไร
นี่
ตีซี่ของบีซีกัน
เมื่อ
ของจักเดือนเมื่อกี้ไอ้เอ้ยเราสมาอดทับกี้ที่กูเก
อ่ะนี่ก็แบ่งขนมให้พี่สาวแล้วก็
อ่า
หนังเค็มแบ่งกันกิน อ่ะเดี๋ยวผมก็
อืม
อันนี้นี่
จะเตรียมตัวออกเดินทาง ทำให้แม่ไปเที่ยวนะที่ สวนบัวสกลนครนะฮะ ก็ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะ
ไปเที่ยวสวนบัวแหละ
อืม
ทุกท่าน ไปไกลกว่านั้นก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันนะ ก็เลยถ้าไปแถวๆนี้แต่พอได้อยู่ ถ้าไปไกลนี่
มือกินแล้วจะเก็บแล้ว
เหมาะไปอะไรพวกคำชะโนดเด้
ดูแล้ว
ถ้าไปถึงคำชะโนดก็ถอยแหละ
สุดสุดสบู่สบู่ยังไม่ไหวอยู่
โอ้ใส่เสื้อเนี่ยก็ใส่เสื้อปิ้นเนาะ
เอากิซี่นะจ่ายไปได้
เดี๋ยว
โอเคครับทุกท่านนะ
ทุกทุกขนาดเลยได้ใส่เสื้อกลับข้างเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
เอาโจ้สลกปลัดเถอะเอาไปโจ้สลกเรียเบอร์
อ่ะเดี๋ยว
อำเภอไอคำชะโนดนะ
เลยบุเปิดล่ะเปิดตึกคำชะโนดบุเปิดดอก
อันลืมนี่ค่ะปืนคำชะโนดแดงโดนตัวใด
เติมน้ำมันปันกับบัว
ใส่เสื้อก็ไม่ถูกข้างข้าว
พ่อใหญ่นี่
ว่าจะมาเปิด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 ให้
อืม
เปิดราส่วนบัวเนี่ยนะ
เปิดให้
เปิดนะ
ให้เปิดอยู่
ไอ้เป๊ะเยอะ
อืม
ปออยู่กับปอตะกูเลยนะแก
เปิดอะไรเปิดตะกูนะ
ปอกู
พวกเราหมูเพหมูเลยเออเอกเอง
อืมเปิดตั้งแต่เปลี่ยนนะ
เปิดเปิดเปิดมาเปิดไปยูหมดตัวได้ชูชูหมดเลย
ไม่ยุ่งก่อนเหรอ
ไอ้ไม่ได้เดี๋ยวเล่นคาดไอ้ไม่ได้ ไปไปไป นี่นี่ไป อืม เออเออโอ้ย
โอ้
มาไป
ยกินมือนี่มาให้หมาพร้อมนี่
ไป
อู
มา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 ไป
้ อ่า
รอรอสวัสดีครับ